เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายซุ้มไก่ที่ไหนกันดีในวันนี้
สุ่มไก่เขาว่า เมื่อวันอาทิตย์นี้ไปตีมาชนะแต่การอยู่ตัวเดียว
ซุ้มสอสุริโชคใช่ไหม
ไม่ใช่นี่เราก็อยากจะเห็นตัวเขาแย่แต่แต่ว่า
ถ้า เขาจะให้เข้าเขาปองค่าตัวเงินล้านเลยนะ
เดี๋ยว ถึงว่านี่เขาจะหายข่าวเขาเปล่านี่แอบแอบดูที
ให้เข้าให้เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่เราจะเข้าไปกันแล้ว
เออแอบดูเขาคิดอะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องลูกหลานมาอยู่ที่ซุ้มสอสุริโชคครับหลังจากวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีการชนไก่นัดประวัติศาสตร์ เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาทางสนามพวกพ้องน้องพี่ได้มีการชนไก่กันระหว่างซุ้มสอริโชคกับ ซุ้มพยัคฆ์แดนเหนือครับได้มีการวางเดิมพันถือว่าเป็น เงินเดิมพันที่สูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบุรี เป็นจำนวนเงิน หกล้านหกแสนบาทถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบุรีก็ว่าได้นะครับเป็นคู่ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจับตามองกันเป็นอย่างมากต่างบรรดาเซียนไก่มาจากทุกสารทิศครับ มาจากเหนือใต้โหมาจากทั่วสารทิศครับแต่ว่าทางบอลก็ยังรองรับผู้คนได้อย่างมากครับรถนี่หนาแน่นไม่มีที่จอดเลยครับต้องจอดไปถึงสุดถนนเลยก็ว่าได้ปะเป็นไงไปติดตามชมกันครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมคุยกับ พี่ข่าวนะครับ ประวัติ เป็นไงมาไงพี่ไก่ตัวนี้
ก็ ประวัติก็เป็นไก่อยู่ที่ซุ้มนี่แหละครับ แล้วก็เราก็เลี้ยง เลี้ยงมาแต่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เราก็ทนุถนอมมาเรื่อยๆเลี้ยงมาจน ได้ออกชนล้านเนี่ยนะครับ
อืม
เราไม่คิดว่ามันจะ ชนได้เป็นสิบสิบเป็นหลักล้านห้าล้านหกล้านเนี่ยครับ
ครับ
ไฟเงินล้านนี้ชนมากี่ไฟแล้วครับ
สามไฟครับ
สามไฟ
ไฟ ไฟแรกก็ที่เจ้าคุณปูครับ
จากคุณปู
ไฟสองก็ที่สนามบางเลนนครปฐมครับ
อืม
แล้วไฟสามก็ปกครองเนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้อายุกี่เดือนนะพี่
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองเดือนครับ
เป็นสองเดือนใช่ไหมอืม
ขวบฟ้า
ไก่ลูกหนุ่มเป็น
แล้วยังยังการ การเตรียมตัวก่อนจะออกชนเนี่ย การเตรียมตัวก่อนเอาการฟิตซ้อมการอะไรอะ มีตื่นตื่นเช้ามาอย่างแรกครับพี่ต้องต้องทำไงกับมันก่อนเนี่ย
เราก็ ยิ่งเราตื่นเช้าครับประมาณตีห้าตีห้าครึ่งเนี่ยเรายิ่งตื่นเช้าเรายิ่งดีครับเราได้เห็นขี้ไก่ครับถ้าว่าเราจะดูว่าความสมบูรณ์เราต้องดูที่ขี้ไก่ครับแล้วถ้าขี้ไก่สมบูรณ์เราก็ออกชนได้
อ่า อ่า
ได้
ได้ครับ
อืม คือว่าเราก็มีความมั่นใจอ่า
เรามีความมั่นใจ
นะ
และการทำตัวใกล้จะทำกี่วันครับถึงจะออกชนได้
ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ยี่สิบเอ็ดวัน
ในยี่สิบเอ็ดวัน แล้วถามว่า ชนเงินล้านไหมพี่แรงแรงกดดันอะ
แรงกดดันเยอะครับแรงกดดันเยอะเพราะว่าถ้าว่าเราไปเราไปเราไปตีเพราะว่าเราเราได้มีเงินเป็นคนมีเงินเองไหมครับเราเป็นคนรวบรวมจาก
อ่า
คนเพชรนะครับหก คนเดิมรวมเดิมพันกันเราไปตีกับเขาครับ
เหมือนเหมือนเราเป็นตัวแทนของเพชรบุรีไปนะพี่เนี่ยอ่าเป็นตัวแทนเพชรบุรีไป
ใช่ครับเหมือนตัวแทนเพชรบุรีเราก็ เราเก่งหน่อยเพราะว่าเอ๊ะออกไปจะบินดีไหมเพราะว่าถึงวันจะบินดีไหมจะสู้เขาได้ไหมแล้วก็
อ่า
ถ้าว่าไกลชนะมาก็ดีใจก็โล่งใจครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าว่าผิดพลาดแพ้มาก็มันก็มีคนซ้ำมีคนอะไรครับ
อืมก็เหมือนยกภูเขาจากอกแล้วไม่พอชนะมัน
ใช่ครับ
<laughs> แล้ว ผมจะขอถามแบบ อย่างตอนเนี้ย ค่าตั๋ว ค่าตั๋วมีคนมาให้แบบเยอะไหม
ก็มีครับแต่ไม่ยังไม่ขอบอกราคา
อ่า
ก็มีครับมีคนติดต่อมาครับ
ก็ ก็ติดต่อกันมาเยอะใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เปิดราคาอ่า
ครับ ยังไม่ได้เปิดเป็น
ก็มีคนว่าพอชนเสร็จมีคนมาให้ค่าตัวเลย
ก็มีครับมีครับ
อ๋อ อืม
เพราะว่าตอนนี้มายังเจ็บหนาเพิ่งตีมาได้แค่สองวัน
ยังอักเสบอยู่
อ่า
ยังเซฟเลยครับ
ยังระบมไฟหน้านี่กะขึ้นชนแพงแน่นอนใช่ไหม
ครับอยากชนแพงครับอยากชนขั้นต่ำก็หาลายขึ้นไปครับ สองโลหก
ครับ
แล้วตอนตอนที่พี่ไปนัดเปรียบกันนะครับพี่ไปนัดเปรียบกันที่ไหนที่ชนกับแดนเนื้อเนี่ย
ที่แดนเหนือที่มาเปรียบกันนครสวรรค์ครับ
อ๋อแล้วที่ มันชนกันตอนนั้นตกลงกันกี่ล้านนะสิบแปดล้าน
สิบแปดล้านครับ
แล้วทำไมถึงว่าลดเหลือแค่หกล้านนะครับ
ป้า ของพี่หนุ่มเนื้อเข้าป้ากระเตาะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพี่เขาก็ยังมีพี่เขาเป็นนักกีฬาครับปลากระเตาะเขาตีให้ครับแต่ว่าเขาตีให้แค่สามล้านครับ
อ่า ก็เลยลดเหลือแค่ละครั้งละสามล้าน
ครับเป็นขึ้นหกล้านแล้วก็นี่เหลือขึ้นไปขึ้นมาเป็นประมาณแปดล้านเก้าแสนครับ
แปดล้านกับแสน
อืม แล้วยังตอนนี้สภาพสภาพร่างกายเนี่ยพี่ยังไปตีมา แบบแบบวันนี้พักพักมาสองวัน แล้วจะถึงจะต้องพักอีกกี่วันนะพี่ถึงจะไปไปชนได้อีก
ก็ไฟนี้ก็คิดว่าจะทำอีกประมาณสักประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับเพราะว่ามันไก่ตัวนี้มันตีมา สองเดือนตีสามเที่ยวพอพอยังเป็นนมอยู่ครับยังนมอยู่แล้วขอพักร่างกายสักเดือนสองเดือนก่อนครับ
ครับ อืม
พอมันกำศึกมาแบบมาเยอะครับ
ครับฝากฝากติดตามฝากติดตามครับ
ครับเอาฝากติดตามครับซุ้มสอสิทธิโชคครับเจ้าคมเพชรนะครับเป็นตัวแทนของเพชรบุรีนะครับ
ครับผม
เป็นช่วยติดตามฝาก เอฟ ซี นะครับของซอสิทธิโชคนะครับเราเจ้าคมเพชรนะครับติดตาม อยากให้ติดตามไฟหน้าเลยนะครับ
ครับผมไฟหน้าชนแพงแน่นอนครับ
ครับ
พี่ครับแล้วผมขอทราบกิจวัตรประจำวันของไก่ชนนะครับ
อ๋อ ก็ตอนเช้าเราก็ตื่นประมาณสัก ตีห้าตีห้าครึ่งครับพอดูดูขี่ดู ดูว่าเจ็บป่วยหรือเปล่าเนี่ยถ้าเจ็บป่วยเราก็จะจะจะได้ให้ยามันทานหรือว่ายาเป็นนั่นก็ฉีดใส่ไปในตัวไก่ครับเพื่อว่าตอนเช้ามันจะให้ฟื้นตัวเร็วครับ แล้วก็เพราะว่าตอนเช้าเราก็มา แต่เช้าเราก็มาเอาไก่ออกใส่ลูกใส่ใส่ซุ้มครับแล้วก็ ตอนเช้าเราก็อาบน้ำ กัด อาบน้ำกัดลูกครับปล่อยลูกแล้วก็กินข้าวอะไรปกติครับแล้วถ้าว่าไก่นั่นเราก็ฟิตโดดลุมมั่งครับแล้วก็บิน แล้วก็บินมาประมาณนักสองร้อยร้อยทีนะครับห้าสิบร้อยแล้วแต่สภาพไก่ครับ
ออกเราออกทุกวันทุกประจำเลยใช่ไหมครับ
ออกประจำครับออกแทบเกือบทุกอาทิตย์ครับ
เดี๋ยวผมขอไปเยี่ยมชมไก่ลุงนะครับ
ได้ครับได้ครับ นี่เป็นไก่เป็นไก่นุ่มๆครับ
ครับไก่นุ่มที่นี่คือว่าอาบน้ำหมดทุกตัวไหมครับเนี่ยพี่เนี่ย
ทุกตัวครับกับทุกตัวครับมีประมาณถ้าว่าไก่ไก่เป็นไก่เล็กอะไก่ถ้าว่าประมาณเจ็ดหกเดือนเจ็ดเดือนอะเราจะเขาเรียกว่าโยนถังครับใส่น้ำน้ำใส่ถังแล้วก็โยนครับถ้าเป็นไก่รุ่นใหญ่ๆเนี่ยเราก็อาบน้ำไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับ อ๋อ
พอไก่ที่ซุ้มนี่เลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงน้ำนานครับเลี้ยงประมาณ สี่ถึงห้าเดือนฝ่าจะได้ออกชนนะครับเลี้ยงตั้งแต่หนุ่มๆประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
เรามีทีมงานทั้งหมดกี่คนครับในซุ้มในที่ว่าช่วยช่วยเลี้ยง
ทีมงานก็มีช่วยกันประมาณห้าคนครับ
โอ้
ที่ช่วยดูแลทุกวันนะครับประมาณห้าคนนะครับ
คือว่าไก่พวกนี้นี่มีแบ่งขายแบ่งอะไรบ้างไหมครับ
มีแบ่งขายครับแบ่งขายทั่ว เราสมัครเราจะแบ่งขายเป็นไก่ที่ว่า
ขัดพานแล้วใช่ไหม
ขัดพานครับไม่ค่อยแบ่งไก่ไปว่า
ไก่เสียเสียไม่ไม่อันนะ
เสีย ไม่แบ่งครับถ้าว่าเราเราแบ่งให้เขาไป ถ้าว่าเป็นไก่ที่เราที่ว่าเราคัดผ่านแล้วเรารับคืนครับ
แต่สมมติว่าไม่ชอบนี่คือว่าเรารับคืนกลับใช่ไหม
ถ้าไม่ชอบถ้าว่าปั๊มประมาณหนเดียวครับถ้าว่าเอาไปประมาณเอาไปถึงก็ปั๊มแล้วไม่ชอบถ้าว่าซื้อไปแล้วรับประกันผ่านแล้ว
ครับ
ซุ้มเรารับคืนครับ
รับคืน
แต่ถ้าว่าเอาไปประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราบอกว่าไม่ดีเนี่ยเราก็ ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่ามันนานเกินนะครับ
มันหมดประกันแล้วนะ
ใช่
วันนี้เราก็ได้พามาชมไก่ ขวัญใจของคนเมืองเพชรกันครับคือเจ้าคมเพชร ของซุ้มซอสิทธิโชคนะครับ ซึ่งตัวนี้มีสถิติชชนะเงินล้าน ถึงซ่องไฟนะครับ ในระยะเวลาสองเดือนเจ้าคมเพชรนี้ได้ชนะไฟเงินล้านถึงสามไฟเงินล้านนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับ เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงไก่ชนคือว่าเพาะเลี้ยงไก่สายพันธุ์ดีๆให้มาได้ชนได้ออกชนราคาแพงๆกันนะครับ
สำหรับวันนี้นอกลูกหลานขอลา ไปเพียงเท่านี้นะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโตโยต้าเมืองเพชรที่ขับเคลื่อนทำให้เกิดรายการนี้และที่ขาดไม่ได้คือ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เอเนจีด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ